ที่เขาทำมาจากโรงงานนะทำให้เราเข้าใจยากเนาะตอนนี้ไฟหลวงใช่ไหมครับ เราต้องเอาสติกเกอร์ลงมาอย่างนี้เนาะให้มันเข้าใจง่ายเพราะมันชี้มาทางนี้ตอนนี้เป็นไฟหลวง ถ้ามาโซล่านะครับ อ่าโซล่ามันต้องชี้มาทางนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดโซล่าให้ดู test เนาะ เปิดโซล่า เนี่ยมันจะมาเห็นไหมครับนี่โซล่าเนาะ ทีนี้เราจะมาดู อ่าเราจะมาเปลี่ยนใหม่ทีนี้เราจะมาดูจากแกะกล่องเลยเอาแกะเบิ้ง ทำเวลา จำกัดที่นาทีกว่า แกะกล่องใหม่เลย แกะออกมาให้หมดเลย อ่ะเดินนะครับนี่ เดี๋ยวจะไปเทียบกันเอาออกเลยจะไปเทียบ อันนี้ใหม่ๆนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องดัดแปลงหลายอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างซื้อมาใช้ไม่ได้เลยบางตัวเนาะอ่ะ อันนี้ครับเห็นไหม นี่ เห็นไหมมันจะงงเห็นไหมลูกศรมันจะอยู่ข้างบนเนาะ นี่เห็นไหมครับ นี่ลูกศรมันจะอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นเราแกะใหม่ต้องให้มันเข้าใจง่ายอ่ะแกะตัวนี้ออกเลยเอาไขควงแงะออก เนี่ย
อันนี้นะ
ฉะนั้นการเข้าใจมันยังเวลาไปไกลแล้ว เอาตามที่ใดก่อน อ่ะแล้วก็สลับเนาะนี่มันจะรู้เห็นไหม นี่อ่ะคือแต่งใหม่อันนี้ก็แต่ง นี่ก็แต่งใหม่แหละนะครับนี่ อ๋อนะครับนี่คือแต่งแหละมันเข้าใจง่ายเนาะเห็นไหม แต่งแล้วฝั่งซ้ายนี่คือของใหม่ผมจะแต่งสติ๊กเกอร์นี่ร้อยเอา คือเขาทำมาจริงๆเนี่ยมันบอกเข้าใจนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเนี่ยถ้าเขาติดอย่างนี้เนาะ
ตัวเก่า
กลับไปแบบเดิมก่อน ถ้าเขาติดอย่างนี้ แต่ผมจะอธิบายให้มันเข้าใจนะคุณบางคนบอกเข้าใจว่าไอ้อยู่ที่ เวลาใส่งานนี่เดิมๆมันจะมาแบบนี้ ทั่วไปเนี่ยไปเบิ่งได้แต่คนใส่ที่จะหัวมันจะมาอย่างนี้ ทีนี้เวลา เวลาเราใช้โซล่า นะครับ อันนี้ตอนตอนนี้คือใส่ไฟบ้านนะนี่ถ้าแบบนี้นี่ครับมันหมุนมาทางนี้มันจะใส่ฟังตัวนี้นะบัดนี้ลูกศรสี่ไปนี่เพื่อ ผมบ่เข้าใจนะครับ เนี่ยถ้าใส่โซล่าเซลล์ เนี่ยถ้าใช้ใช้โซล่าเซลล์มันจะมาแบบนี้ สังเกตป่ะนี่ถ้าใส่โซล่าเซลล์นี่ แต่ว่าลูกศรสี่มาทางไฟฟ้านะเปรียบเทียบเนาะนี่ไฟหลวงด้านขวาเห็นไหม เนี่ยอันนี้เดิมนะฝั่งซ้ายมือผมนี่คือเดิมจากกองแกกองเลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย มาอย่างนี้มัน เนี่ยมันไม่ใช่เห็นไหมเปรียบเทียบกันเห็นไหม ไฟหลวงตรงสี่มาทางกลางอันนี้ครับว่าใส่ไฟหลวงปุ๊บแต่ว่า นี่ เห็นไหมครับ อันนี้มันจะเป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยแต่สมมติว่าผมเพชรนี่คือแก้ไขใหม่มันจะเข้าใจง่ายเห็นไหมอันนี้มาไฟหลวงนี่ก็จะต้องชี้มาฝั่งนี้พอมาโซลาร์เซลล์ปุ๊บ มันก็ต้องมาฝั่งนี้ตอนนี้ก็ต้องชี้มาฝั่งนี้ แต่นี่สมมติว่าเอาหมุนหมุนด้านผมนะสมมติว่าหมุนด้านผมตอนนี้ใช้ไฟหลวงเนาะตัวนี้แต่จะมาเปรียบเทียบตัวนี้ถ้าใช้ไฟหลวง อ่ะแบบนี้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ คือตอนนี้ใช้ไฟหลวง แต่ของเขาหมุนมาอย่างนี้นะท่านเข้าใจบ้างไหนแต่ยังมาแต่งหมุนมาโซล่าเซลล์เนี่ยโซล่าเซลล์เห็นไหม อ่ะชี้มาเพื่อเนี่ยเนี่ยเห็นไหม จริงๆจะใช้งานหลวงนี่คือใช้ไฟหลวงนะด้านซ้ายเนี่ยหลอดกระพริบอยู่นี่ แต่ว่าตัวนี้ นะครับเห็นไหมเนี่ย ใช้ไฟหลวงแต่ตัวนี้คือตัวนี้จะมาเปลี่ยนเนี่ยเพื่อนเอาตัวนี้มาเปลี่ยนเพราะว่าตัวนี้มันใช้ไม่ได้มันเสียถ้าตัวไหนใช้งานมันจะขึ้นหลอดไฟสองหลอด อ่ะผมจะสลับไปเบิ่งเหมือนโซล่าเซลล์ตอนนี้จะสลับมาโซล่าเซลล์นะแป๊บหนึ่งเพราะว่าแบตเขาบ่มี อ่ะสลับเป็นโซล่าเซลล์ เห็นไหมครับเนี่ยมันจะขึ้นสองหลอด อ่ะแต่ว่าไฟบ่พอไง ข้อเสียที่ว่ามันเสียคือมันบ่ไปมันบ่ไปไฟหลวงอัตโนมัติเห็นไหมครับปรับไป auto เลยนะ แต่ไม่ไปอัตโนมัติเห็นไหมเราต้องมือหมุนเอา นี่คือมันเกิดจากผลอินเวอร์เตอร์ที่มันช็อตอินเวอร์เตอร์ของตลาดที่เขามาติดมันช็อต มันก็เลยลามมาหา เอ ที เอส จริงๆ เอ ที เอส ตัวนี้น่ะอยู่ในบ้านเนี่ยใช้มาหกปีทนมากนี่ นะครับรุ่นนี้นะ ถ้าตัวสีอื่นที่ผมตัวไหนที่แนะนำก็คือตัวที่ทนที่สุด ตัวสีฟ้าเคยใช้มาอ่าได้ไม่ถึงปีพังแต่ที่ใช้มาคือสีนี้ตัวนี้นะอ่าผมแนะนำเนาะเป็นการแนะนำตามที่ใช้มาเห็นไหม นะครับ อ่าจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ใช้ไฟ ไฟหลวงแต่ว่าเบื้องลูกศรเปรียบกันใช่ไหม แต่ว่าอันนี้จะใช้เป็นโซลาร์เซลล์เขาเลือกฝั่งซ้ายนะครับเป็นตัวหลักก็คือเลือกไฟ อ่าอันดับแรกถ้ามันหมดแล้วมันจะไปหาไฟรอง นี่เนาะให้เข้าใจง่าย อันนี้เดิมเดิมนะครับยังยังบ่ทันแกะสติกเกอร์นี่ แต่จริงๆใช้ไฟเนี่ยที่ถูกต้องก็คือลูกศรนี่จะเข้าใจง่าย ถ้าไฟหลวงก็ชี้มาฝั่งของหลวงแต่ถ้าสลับมานี้ก็ชี้มาโซลาร์เซลล์ แต่อันนี้มาเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เราใช้ไฟหลวงอยู่แต่ชี้ไปโซลาร์เซลล์ อันแรกให้เปรียบเทียบลูกศร เอาบอเข้าใจกับคอมมงคอมเมนต์ยังว่าใต้คลิป จะทำงานล่ะเอา